มีพวกตันทั้งหลายผมก็กราบถวายบรรดาพ่อแม่ พวงถึงเต่าถึงเกียผาสมองค์นี้ล่ะสาธุเด้อใหญ่พวกข้าเป็นเวรกรรมน้ำบาปบางแต่ลำคำยาเปลี่ยนผู้คนฟังอยากให้เป็นได้ยังบาปกรรมนำไฟ ขอตัวเด้ออีพ่อใหญ่แม่ใหญ่โยกไปเหนือหัว บางเทื่อผมลำตัวคำเห็นเรือถูกพ่อใหญ่เอ้ยยาสราคาลูกเลิกดามมาฮับมันเป็นธรรมดาดอกหมอลำหมอลองบางที่เสียงบอกวางอภัยรอหมอหอมควรจังสีควันบ่เป็นตันโดขออภัยยาตัวกระดอนาจงโหง จงหัวเป็นโอกเดินใจแม่นเจลาหูปะไตโอดปังเหมือนคนสาหมอลำสาหมอลำอยากดิสูงบอนกระดาเป็นที่บางเดือลำบอนดีบางเดือลำบอนดีเป็ดเป็ดปานปานขออภัยขออภัยบางดาบางเดืออาจารย์บัวปโรจับอาลาสับได้เลิงนอเดือยาบัวเดือยาบัวบัวตัวเกินมาบอกตำตำสูงสูง โอ้ยท่านหมอลำผู้หญิงก็ให้จูงเอาผมใบบางหรือต้องการขาจางลาต้องปวดปีแล้วก็เดินเดือคนฟัง คนฟังละตัวของตัวแข็งเลยอันนี้เพื่อปามีต่างหนึ่งละกระดาษสากา ลำบ่ทันจำนั้นเรียละมาใหม่ใหม่ถ้าหากเปรียบเปิ้นไก่กว่ากำลังเรียนกันดอกบัวฟังเอ้ยเรียนได้สองสามวันถึงใส่ถึงสันเจ้าภาพเอ้ยหัวใจดิ่นดันดันขึ้นเลยพอเฮง ขาก็เลยสีแข็งจนยืนบอนอยู่ การลูนาเดือหมูพวกเป่าหรือสาวกับทางลุงหรือเอาทั้งอาหรือป่าลำบริยาวมาสีสีสีก็ไปนำไหลดีก็สองสองเปิดก่อน อ่าเก้นครับพอลำก่อนประยุกต์โดยเทียตัวครับบัดที่นี้ ขนาดไหวคู่กับซ้ำนี่ยกสองยกสามสี่ซ้ำเลยครับบัดนี้ <laughs> อ่ะอันนี้รักษาเหตุเก่าของหลังตั้งแต่พอแต่เมปานีเป่าครับพอครับเมครับพี่กับน้องสักวันยกเรียกแยกมันพันกันขอมาเรียวเป็นตะเลแยกมันพี่วัดลบเสียงสนั่นพร้อมโดยทีมงานได้ย่างเก่าสาวขาเอาความมวลความเสื่อนเอาเสียงเคน เอาข้อมูลข้อสรุปแบบของลำกลอนประยุกต์มาฝากพ่อฝากเมียฝากพี่ฝากน้องเพื่อนมาสีปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นกวางมายำมัง มันหยังระบาดที่นี่ มันหยังในเอื้อยนี่อ้ากล้วยบานนั้นมันคืออุดมสมบูรณ์แต่ครับ <laughs>